สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัคร Kleasing นะคะจากธนาคารกสิกรไทยค่ะซึ่งเขานะคะเป็นสินเชื่อรถบ้านมือสองนะคะที่สำหรับใครเนี่ยที่ตอนนี้นะคะอยากได้รถมือสองแต่ว่าไม่มีเงินก้อนนะคะก็ให้ตัวสินเชื่อ Kleasing เนี่ยมาช่วยเราได้ในจุดนี้นั่นเองค่ะโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะคะจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะจะสมัครได้ยังไงบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้พลอยมาสรุปให้ฟังกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสมัครตัว Kleasing นะคะจากธนาคารกสิกรไทยแล้วนะก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะใครพร้อมแล้วนะคะกดผ่านลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวไปในหน้าเดียวกันนะคะในหน้าเว็บไซต์ของตัว Kleasing จากธนาคารกสิกรไทยกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆนะคะกดผ่านลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราเนี่ยจะมาเข้าสู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าตัวเว็บไซต์นะคะของตัว Kleasing นะคะหรือว่าตัวเว็บไซต์ของธนาคารกสิกรไทยนั่นเองเนาะโดยตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสินเชื่อรถนะคะเพื่อนๆนะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยอยากที่จะซื้อขายนะคะเป็นรถบ้านมือสองนะคะก็สามารถนะคะมาใช้สินเชื่อตัวนี้กันได้ค่ะโดยเขาบอกว่าผู้ซื้อเนี่ยก็สามารถจัดได้ง่ายๆเลยนะคะที่สำคัญตอนนี้เนี่ยยังมีโปรโมชั่นนะคะในการแจกกระเป๋าที่มีมูลค่านะคะมากกว่า สามพัน บาทเลยนะส่วนผู้ขายนะคะก็จัดได้ไวเลยนะคะโดยเขาเนี่ยรับเงินไวนะคะแล้วก็อนุมัติเนี่ยภายในหนึ่งวันกันเลยนะคะเพื่อนๆนะโดยตัวนี้นะคะก็ต้องเน้นย้ำเลยนะว่าสำหรับใครนะคะที่จะมีการใช้สินเชื่อนะคะก็อย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ผ่อนชำระคืนไหวนะคะจะได้ไม่เสียอัตราดอกเบี้ยนะคะที่อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองค่ะซึ่งถ้าใครพร้อมแล้วนะเราไปดูในรายละเอียดนะคะของตัวสินเชื่อกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆว่าเขาเนี่ยมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะโดยตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสินเชื่อรถมือสองนะคะอย่างที่พลอยบอกไปแล้วค่ะโดยเราเนี่ยสามารถกู้ซื้อรถบ้านนะคะที่ซื้อขายกันเองก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นรถเต็นท์แบบนี้ค่ะเราก็สามารถเข้าไฟแนนซ์นะคะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยถูกนะคะกับทาง Kleasing ได้ค่ะทุกคนโดยตัวนี้นะคะเราเนี่ยสามารถรับข้อเสนอโดนใจจุกๆตามนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆนั่นก็คืออันแรกเลยนะคะคือเขาเนี่ยดอกเบี้ยคงที่ค่ะเพื่อนๆโดยเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะคะโดยอัตราดอกเบี้ยนะคะคงที่ไปเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถผ่อนรถมือสองนะคะสบายๆได้เลยนะคะโดยเราเนี่ยสามารถเลือกระยะเวลาการผ่อนได้สูงสุดถึงเจ็ดปีค่ะทุกคนโดยตัวนี้นะคะก็สูงสุดนานอยู่ที่ประมาณแปดสิบสี่เดือนนะคะใครที่แบบอยากได้รถบ้านมือสองแต่ว่าอยากผ่อนนะคะตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะเขาบอกว่าเงินดาวน์นะคะเพื่อนๆนะจะเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยวงเงินนะคะสูงสุดที่เขาอนุมัติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของราคาประเมินเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะคะสมัครง่ายแล้วก็อนุมัติไวค่ะทุกคนโดยเราเนี่ยสามารถออกรถนะคะได้เร็วทันใจของเราเลยนะแล้วก็ทราบผลอนุมัติไวนะคะภายในหนึ่งวันทำการค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะตัวรถเก่านะคะเพื่อนๆนะก็สามารถซื้อขายได้นะคะโดยรถมือสองนะคะอายุสูงสุดเนี่ยอยู่ที่สิบหกปีนะคะเพื่อนๆนะก็คือจะสามารถผ่อนได้นะคะไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีนั่นเองนะคะทุกคนนะใครที่มีรถเก่าอยู่ในมือนะคะตัวนี้ก็สามารถใช้สินเชื่อกันได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะเขาเนี่ยจะมีในส่วนของประกันคุ้มครองอะไหล่รถนั่นเองนะก็คือตัวประกันนะคะทั้งซื้อเพิ่มได้นะคะแล้วก็ดูแลตลอดระยะเวลานั่นเองนะคะเพื่อนๆนะเขาก็จะมีตัวประกันการคุ้มครองนะคะเวลาที่เราซื้อรถมือสองแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะเราก็อาจจะกังวลเรื่องอะไหล่แบบนี้ค่ะเราก็สามารถมาซื้อตัวประกันคุ้มครองพวกนี้เป็นเพิ่มเติม top up ไปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะทุกคนทีนี้นะคะเพื่อนๆพอเรานะคะเลื่อนลงมาที่ด้านล่างแล้วนะคะเราได้ทราบรายละเอียดคร่าวๆกันไปแล้วเนาะอันนี้นะคะเขาก็จะมีให้เราเนี่ยทำการประเมินวงเงินรถสินเชื่อง่ายๆด้วยนะคะเพื่อนๆนะกับน้องเขียวเหนียวซับนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถมากรอกรายละเอียดนะคะรถยนต์ที่เราต้องการประเมินได้นะคะเพื่อนๆนะเพื่อให้เราเนี่ยทราบคร่าวๆนะคะว่าโอเค วงเงินที่เราสามารถกู้ได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆก็มากรอกรายละเอียดได้เลยนะคะแล้วก็ดูได้เลยว่าเฮ้ยวงเงินกู้ของฉันเนี่ยจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีผลการคำนวณนะคะอัตราดอกเบี้ยคงที่มาให้ด้วยนะคะว่าโอเคถ้าเราเลือกระยะเวลาผ่อนกี่เดือนกี่เดือนนะคะเราจะต้องชำระราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆก็สามารถมาดูรายละเอียดในส่วนนี้กันได้เลยค่ะหรือว่านะคะใครเนี่ยอยากเช็ควงเงินสินเชื่อนะคะรถง่ายๆเนี่ยก็สามารถมาใส่รายละเอียดตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะพอเราใส่รายละเอียดมาแล้วนะคะเพื่อนๆนะเขาก็จะมีการคำนวณมาให้ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะพอคำนวณมาแล้วนะคะเราก็จะดูได้ค่ะว่าเราเนี่ยสามารถกู้ได้เท่าไหร่นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะก็มาใส่ข้อมูลกันในส่วนนี้นะคะได้เลยนะคะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยฉันสามารถกู้ได้เท่าไหร่บ้างแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคนนะทีนี้นะคะทุกคนถ้าเราเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากที่จะสมัครสินเชื่อตัวนี้กันแล้วค่ะซึ่งสินเชื่อตัวนี้นะคะมีขั้นตอนการสมัครอยู่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆนะก็คือสรุปแล้วนะคะมีอยู่ประมาณสี่ขั้นตอนค่ะอันแรกเลยนะคะคือเขาเนี่ยจะทำการประเมินวงเงินเบื้องต้นของเรานะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการนัดหมายทำสัญญาค่ะแล้วเราเนี่ยก็จะทราบผลการพิจารณาสินเชื่อนะคะว่าเราได้หรือไม่ได้ยังไงนะจากนั้นค่ะถ้าเราได้รับการประเมินสินเชื่อที่ผ่านนะคะเราก็สามารถนำรถเนี่ยออกไปขับกันได้เลยนั่นเองค่ะโดยรายละเอียดของการขอสินเชื่อตัวนี้นะคะก็จะมีคุณสมบัตินะคะของคนที่จะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้กันอยู่นะคะเพื่อนๆนะโดยเขานะคะขอให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีอายุนะคะยี่สิบปีขึ้นไปนั่นเองนะคะโดยเป็นพนักงานประจำนะคะอายุงานเนี่ยอยู่ที่หกเดือนนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็มีรายได้ขั้นต่ำเนี่ย เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะก็สามารถที่จะสมัครได้แล้วนะคะโดยเราเนี่ยไม่จำเป็นนะคะจะต้อง มีเงินดาวน์นะคะทุกคนนะแล้วก็สำหรับเจ้าของกิจการเนี่ยก็สามารถใช้สินเชื่อตัวนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะโดยจะต้องมีการดำเนินกิจการขั้นต่ำมาแล้วนะคะหนึ่งปีนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่ต้องใช้บุคคลในการค้ำประกันด้วยค่ะเพื่อนๆบอกเลยนะคะว่าใครคุณสมบัติผ่านนะคะก็มาเริ่มสมัครกันได้เลยค่ะโดยในส่วนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทราบเกี่ยวกับเอกสารนะคะก็สามารถมากดดูรายละเอียดเอกสารประกอบการสมัครกันได้นะคะซึ่งในนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเอกสารนะคะโดยรวมไว้ทั้งหมดเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรกันบ้างนะคะในการขอสินเชื่อตัวนี้นั่นเองค่ะเพื่อนๆทีนี้นะคะถ้าเราเนี่ยดูข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดมาแล้วนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันนะคะอยากจะขอสินเชื่อตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถนะคะสมัครสินเชื่อรถกันได้เลยนะคะเป็นรถใช้แล้วนะคะโดยให้เราเนี่ยทำการกรอกข้อมูลนะคะทุกคนเป็นเบอร์มือถือของเรานะคะแล้วก็อีเมลได้เลยนะคะกรุณากรอกข้อมูลตัวนี้นะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนั่นเองค่ะทุกคนเราก็กรอกข้อมูลในส่วนนี้กันไปได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนจากหน้าที่พลอยบอกนะคะเพื่อนๆนะคะก็จะให้เราเนี่ยทำการใส่เบอร์มือถือนะคะยืนยันเบอร์มือถือนะคะใส่ตัวอีเมลนะคะเราก็รหัสบัตรประชาชนของเราค่ะหลังจากนั้นนะคะในหน้าถัดไปค่ะทุกคนเขาจะให้เราเนี่ยใส่สินเชื่อนะคะตัวรถค่ะโดยให้เราเนี่ยกรอกรายละเอียดข้อมูลนะคะก็จะมีชื่อนามสกุลนะคะอาชีพของเรานะรายได้ต่อเดือนนะคะว่าเราเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่นะคะเลือกจังหวัดที่เราเนี่ยต้องการออกรถนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็เลือกเขตนะคะเลือกสาขานะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่เราเนี่ยสะดวกให้ทางธนาคารเนี่ยทำการติดต่อกลับนะคะแล้วก็ยี่ห้อรถของเราค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถกดคำว่าส่งข้อมูลได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะทำการส่งข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เพียงแค่เราเนี่ยรออยู่ที่บ้านเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆนะหลังจากนั้นค่ะพนักงานของทางกสิกรไทยนะคะก็จะทำการติดต่อกลับมาหาเราค่ะเรานะคะก็สามารถสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับสินเชื่อตัวนี้กันได้เลยนะคะเพื่อนๆนะหรือว่าถ้าทางธนาคารนะคะเขาต้องการให้เราเตรียมเอกสารอะไรเพิ่มเติมเนี่ยทางพนักงานก็จะแจ้งกับเรานั่นเองค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับการสมัครสินเชื่อ Kleasing นะคะสำหรับใครที่ต้องการรถมือสองนะคะก็สามารถนะคะที่จะขอสินเชื่อตัวนี้กันได้ค่ะบอกเลยนะคะว่าถ้าใครอยากสมัครสินเชื่อกันแล้วนะคะสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างของพลอยกันได้เลยนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปสมัครสินเชื่อตัวนี้กันได้เลยนะคะที่สำคัญในตัวเว็บไซต์เนี่ยยังมีรายละเอียดนะคะให้เราเข้าไปอ่านหรือว่าใครอยากประเมินวงเงินนะคะว่าเราสามารถกู้ได้เท่าไหร่นะคะก็สามารถเข้าไปเล่นในตัวฟังก์ชันของเขากันได้นะคะไปลองกดใส่ยี่ห้อรถนะคะให้เขาคำนวณออกมากันได้นะคะเพื่อนๆนะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย